เพราะก่อนหน้านั้นน่ะผมเนี่ยนะครับ ไม่เปิดใจรับเลยนะครับทำน้ำเต็มแก้วผมขายเองเนี่ยได้เงินเยอะจริงแต่มันเหนื่อย แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของระบบของ MGM เนี่ย เราไม่ได้ขายเลยแต่ทำไมยอดมันโตกว่าที่เราขาย สวัสดีครับผมสมพงษ์ คุณสมบัตินะครับสมาชิกระดับหนึ่งของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับก็นะครับมีสำนักงานเป็นของตัวเองอยู่ที่ประชาอุทิศก็เปิดมาหลายปีแล้วนะครับตอนนั้นก็ เปิดขายหน้าร้านนะครับหน้าร้านจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ดูแลลูกค้านะครับจากที่ไม่เคยมีลูกค้าเลย นะครับก็เริ่มมี5คน10คนกลายเป็น100คนและกลายเป็นหลายๆร้อยคนขายมาตลอดซึ่ง ไม่รู้ว่าระบบของศรีกรุงโบรกเกอร์เป็นยังไงหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็รับค่าคอมอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของออฟฟิศของเรานะครับก็ทำดีลตรงนะครับขายเองถ่ายรูปเองนะครับคีย์งานเองนะครับออกกรมธรรม์เองทุกอย่างก็จะมีในกลุ่มของประกันชีวิตเนี่ยเป็นผู้จัดการเพื่อนผมอยู่นะครับเขาเลยชักชวนว่าเฮ้ยมีโบรกเกอร์หนึ่งนะไม่ต้องลงทุนเลยสมัครแค่250 บาทผมก็เลยบอกว่าไม่สนใจว่าผมก็เปิดสำนักงานเองอยู่แล้วมามีอะไรมาส่งผมเลย นะครับก็จะมีคนชวน แล้วก็เอ่ยว่าศรีกรุงโบรกเกอร์ผมก็เลยถามว่าให้ค่าคอมเท่าไหร่เขาก็ list ค่าคอมส่งค่าคอมมาให้ผมดูผมก็นั่งดู ผมก็ดูแล้วมันน้อยกว่าผมอะ บางบริษัทน้อยกว่าผมบอกว่าบริษัทนี้มาส่งกับผมเดี๋ยวผมให้ค่าคอมมากกว่าศรีกรุงเพราะตอนนั้นก็ไม่รู้จักศรีกรุงรู้จักแค่เป็นโบรกเกอร์อีกโบรกเกอร์หนึ่งแต่เราอะตอนนั้นคือเราตรงแล้วไงครับแล้วเราคิดว่าเราค่าคอมได้เยอะแล้วแล้วก็มีหัวหน้าสูงสุดนะครับอย่างท่านเจริญนะครับก็เข้าไปออฟฟิศผมบ่อยๆไปนั่งฟังว่าเฮ้ยท่านทำอะไรอยู่ ผมบอกว่าผมก็ขายได้เท่าไหร่เขาก็ถามนะร่วมๆแสนนะผมว่าอย่างเงี้ยเขาก็มองก็ดีนะแต่ท่านไม่ได้หยุดเลยแล้วก็มาชักชวนผมแต่ผมก็ไม่ได้สนใจมีลูกค้าของศรีกรุงเนี่ย walk in เข้ามาที่สำนักงานมาขอส่วนลด1,000 กว่าบาทดูในกรมธรรม์เนี่ย ศรีกรุงโบรกเกอร์เลยครับข้างล่างโอ้ศรีกรุงมาทำอะไรเนาะแถวออฟฟิศผมนะ นะครับมันทำให้เรา เริ่มคิดแล้วนะครับเฮ้ยถ้า1,000 กว่าบาทเนี่ย ถ้าคนที่2ที่3เข้ามาเนี่ยมันจะยังไงหลังจากนั้นประมาณเดือน2เดือนมีโผล่เข้ามาอีกแล้วก็กรมธรรม์มาให้ผมดูเป็นกรมธรรม์ของศรีกรุงโบรกเกอร์แต่ก่อนนะครับผม ขายกินคอมอย่างเดียวนะครับไม่สนใจว่าจะอะไรไม่เพราะผม ไม่เคยเจอโบรกเกอร์แบบนี้แนะนำแล้วได้ค่าสายงานนะครับไม่รู้ว่าระบบของ MGM ยังไงแต่สิ่งที่ ผมขายเองเนี่ยได้เงินเยอะจริงแต่มันเหนื่อยแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของระบบของ MGM เนี่ย เราไม่ได้ขายเลยแต่ทำไมยอดมันโตกว่าที่เราขายปัจจุบันนะครับก็มาส่งงานกับน้องนะครับที่สำนักงานใหญ่คือน้อง A นะครับน้อง A ที่อยู่ชั้นล่างนะฟอนต์นะครับก็คือเขาจะเป็นคนดูแลงานทั้งผมนะครับแล้วก็ ดูแลงานในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันอัคคีภัยนะครับเขาก็จะโคงานให้ทุกอย่างถ้ายอดในส่วนของประกันรถนะครับยอดตกแต่ในยอดของโควิดเติบโตนะครับจากที่เรา ไม่มีเลยครับก็ยอดมาก็ล้านกว่าบาทนะครับตรงนั้นถ้ามาคิดย้อนหลัง ทำน้ำเต็มแก้วนะครับที่เราไม่ยอมรับกับที่ไหนเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับแรกๆที่เข้ามาในศรีกรุงโบรกเกอร์ผมก็มารับกรมธรรม์แล้วก็มาเจอเฮียบ่อยๆหลายครั้งหลายครั้งเข้าแกก็ เริ่มมาใกล้ๆผมแล้วก็มาบอกเฮ้ย คุณเลิกขายได้แล้วคุณขายเป็นแล้ว คุณมาขยายทีมชวนคนให้ซื้อประกันถูกดีกว่า เราไปทำความดีด้วยกัน พูดคำนี้มันเริ่ม สะดุดนะทำความดียังไงล่ะนะครับเฮียเขาบอกว่า เราไปชวนคนเนี่ยให้เขาได้ส่วนลดอย่างน้อยๆเราได้ช่วยคนคนหนึ่งได้มีส่วนลดค่าใช้จ่ายเขาจะไปเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าอะไรเขาเนี่ยก็เขาได้ ดีกว่าได้มาถึงทุกวันนี้นะครับก็คือจากเฮียด้วยนะครับเฮียเขาพูดบ่อยๆนะครับซ้ำๆบ่อยๆให้ผมฟังอยากจะฝากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกคนนะครับ ถ้าท่านเจอกับธุรกิจของศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ ท่านอย่า รอช้านะครับท่านเปิดโอกาสเลยเพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีเพราะว่าผมเจอมาแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านั้นน่ะผมเนี่ยไม่เปิดใจรับเลยนะครับทำน้ำเต็มแก้วผมก็ไม่รู้ว่าระบบนี้มันเป็นแบบนี้เพราะผมไม่เข้าเรียนผมก็จะบอกว่าไม่มีเวลาแต่ในใจของผมอ่ะผมไม่รับแต่พอมาอีกช่วงหนึ่งมีโอกาสเข้ามาแล้วผมลองเข้าไปเรียนรู้จริงๆจังๆอีกทีหนึ่งผมเลยเข้าใจว่าตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อคนที่ใช้รถด้วยกันนะครับแล้วก็ ต่อตัวแทนนายหน้าทุกคนด้วยนะครับ พงทำได้คุณก็ทำได้